พอดีว่าวันนี้วันเกิดหลานฉัน ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เขาด้วยการซื้อเสื้อผ้า หลานฉันเนี่ยก็อายุรุ่นราวประมาณเธอนั่นแหละ หุ่นก็น่าจะ ไซส์เดียวกันด้วย ฉันก็เลยชวนเธอมาเป็นหุ่นลองเสื้อผ้าให้ฉันหน่อย
ค่ะ
เล็กไปไหมอ่ะ เป็นยังไงบ้างน่ารักไหมเธอว่า
น่ารักดีค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าใส่กับเสื้อตัวนี้ล่ะใส่เสื้อตัวนี้ทับ ก็น่ารักดีนะ แต่ไม่รู้ว่าแบบนี้จะดูเด็กไปไหม
ค่ะ
วันนี้ทับชมพูนี้ก็ดูดีนะ
ลูกสาวอ่ะสวยน่ารักเหมือนคุณแม่เลยนะคะ
พอดีว่าแกได้แม่มาเยอะนะคะ ก็เลยสวยเหมือนกันใช่ไหม ฉันว่าสีชมพูนี่เหมาะกับเธอนะ เดินเล่นต่อเป็นเพื่อนฉันอีกหน่อยนะ
จะดีเหรอคะ
ดีสิ นานๆฉันจะว่างสักที ปกติเนี่ยฉันไม่ค่อยได้ออกมาเดินเล่นอย่างนี้บ่อยๆนะ นึกซะว่า มาเป็นลูกสาวให้ฉันสักวันนะอรชา
แต่ว่าออนแต่งตัว
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เคยได้รับเลยความอบอุ่น อย่างกับใครๆไม่มีสักคนที่คอยดูแล คนที่ห่วงใย ท่ามกลางความเหงาบนโลกที่มันใจร้าย แต่ใจฉันนั้นก็ยังรอ ในคืนที่ฟ้านั้นมืดสนิท ไม่มีดวงดาวลมฝนที่พัดให้ลงเดินไป บนทางที่เหน็บหนาว
ใจนะจ๊ะ
ใจฉันได้ยินเสียงที่คอยบอกทาง คล้ายๆว่ามันคือเสียงเธอ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกจ้ะฉันต่างหาก ที่ต้องขอบคุณหนู ที่หนูทำให้ฉันรับรู้ถึงความรู้สึกของแม่ ที่ได้มาเดินช้อปปิ้งกับลูกสาว นี่ถ้าเกิดว่า ลูกสาวยังอยู่กับฉัน เราก็คง ได้มีโอกาสมาเดินช้อปปิ้งกันแบบนี้
เธอยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะห่างกันแสนไกล สักวันคงได้เจอกันไม่ว่าที่อยู่ที่ไหน ฉันคอยภาวนาถึงวันนั้นเธอจะคิดถึงจะคิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเธอจนสุดหัวใจ เธอหากเราได้เจอกันจะกอดเธอไม่ไปไหน และฉันจะไม่ยอมไกลห่างสักแม้เสี้ยวสายตา